สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมตลักซ่าเหมือนเดิมครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับเกม Crystal Hearts World นะครับ ตัวเกมนี้จะเป็นแนว อาร์ พี จี ซึ่งก็ตอนนี้เปิดให้บริการเวอร์ชันภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สามารถโหลดใน Store ไทยเราได้เลยนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ ลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปด้านล่างเช่นเดิมนะอ่าทีนี้เราจะไปดูนะครับในส่วนของรูปแบบตัว gameplay กันนะครับว่าการต่อสู้เนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงสำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะเข้ามาที่ตรงการผจญภัยตรงนี้นะครับ ตอนเล่นตอนแรกเนี่ยตัวเกมมันก็จะมีการสอนเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งก็จะมีการสอนการอัปเกรดนะครับสอนการแบบว่าไป summon ตัวละครอะไรประมาณนี้เนาะโอเค ตอนนี้ผมเล่นมา สามด่านแล้วนะครับ แล้วก็เป็นด่านย่อยของด่านที่สามนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ด่านที่ห้านั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดเข้าไปต่อสู้เลยนะครับ มันจะมีให้เราแบบว่า มีด่านปกติ ด่านยาก แล้วก็ยากมากนะครับ ของรางวัลก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะ อืม เมื่อต่อสู้เสร็จแต่ละด่านแล้วนะครับ ก็จะมีของตอบแทนมาให้เห็นไหมตามนี้นะครับ มันจะมีแจ้งตลอดนั่นเอง โอเค ไปดีกว่าครับ ด่านที่ห้าแล้วนี่ ของตอบแทนในแต่ละด่านนะครับ มันก็จะสุ่มให้กับเรานั่นเองนะครับผม โอเค กดเข้าไปเลยครับ นี่ ถือว่าเป็นเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับ ในแนวนี้นะนะครับทีนี้เข้ามาตรงหน้านี้มันก็จะมีให้เราเลือกตัวละครเพื่อที่จะไปต่อสู้นั่นเองนะครับ แต่ละตัวละครก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันนะครับ ดินน้ำลมไฟอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ธาตุมืดด้วย เออ อ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันแปลกๆใช่ไหม มันเป็นตัวละครเสริมเข้ามานะครับ เราสามารถที่จะเอาไปต่อสู้ได้นะนะครับ แต่ว่าเลเวลจะอยู่แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับผม แล้วก็มันไม่ใช่ตัวละครของเราโดยตรง เราไม่สามารถอัปเกรดได้ แล้วก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดนั่นเองนะครับ อืม อ่ะ ลองลองเลยแล้วกันนะฮะ กดเข้าไป นี่ ฟืบ อ่า มีคัตซง cutscene ให้ดูด้วยนะครับ เป็นเนื้อเรื่องของตัวเกมนั่นเองนะฮะ อ่ะ กด skip ไปเลยละกัน นี่ มาเวล อ่า ตัวเกมก็จะมีการต่อสู้ให้แบบอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ กด แบบนี้ไม่ให้มันต่อสู้เองก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดใช้ skill เองอะไรแบบนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะกดให้มันต่อสู้เองดีกว่า ใช้ skill ด้วยดีกว่านะครับ มันถึงจะแบบว่า ยังไงอะ ไปได้รวดเร็วนะครับ ถ้าไม่กดพวกนี้มันก็จะต่อสู้ช้าเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะช้าลงทันทีเลยนะครับ อืม อ่ะ กด ให้มันรวดเร็วหน่อยนิดนึงนะครับ มันจะได้ไปแบบ เร็วๆหน่อย <laughs> อ่ะ นี่ฮะ ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครที่ผมนำเข้ามาเห็นไหม มันจะมีแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะครับผม อืม อ่ะ ปล่อยมันต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับ รุมรุมรุม มีเวลาบอกด้วยนะครับว่าเราต่อสู้ไปกี่นาทีแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม มีช่องแชทตรงนี้ด้วยนะสามารถเข้ามาดูช่องแชทได้แต่ไม่ค่อยมีใครคุยหรอกนะครับอืม โอเคเรียบร้อยฮะชนะแล้วอ่าทีนี้มันก็จะมีของ drop มาให้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เอ่อการ์ดนี่ค่อนข้างได้ยากนะผมว่านะการ์ดตัวละครอ่ะเฮ้ย level up แล้วด้วยนี่โอเค เราสามารถที่จะเอ่อต่อสู้อีกครั้งได้นะครับหรือจะไปด่านก่อนหน้าที่เราผ่านมาแล้วนะหรือไปด่านต่อไปนะครับแล้วก็ดูช่องสัมภาระของเราได้ตลอดนะครับไปล็อบบงล็อบบี้ออกอะไรอย่างนี้นะได้หมดนะครับผมนี่อันนี้คือเอ่อช่องสัมภาระของเรานะครับเราก็สามารถที่จะมา ใส่พวกอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับให้กับตัวละครของเราได้นะถ้าเกิดว่าตัวละครของเรามีของให้ใส่แล้วอย่างเช่นตัวนี้นะฮะมันยังไม่มีชุดใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับซึ่งมันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นในส่วนของชุดเซตด้วยนะครับชุดเซตเนี่ยนะฮะเมื่อเราใส่ครบเซตแล้วทุกอย่างมันจะสามารถแบบว่าเพิ่มนะครับเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับทำให้แบบว่าตัวละครของเรานะมันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับมันก็จะมีบอกอยู่นะครับผมนะใส่เข้าไปครบถ้วนนี่ เห็นไหมฮะมันจะมีเอฟเฟกต์เซตนะครับโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะมีบอกเซตต่างๆตามนี้นั่นเองนะตัวนี้มีของใส่ละโอเคจัดไป ปึ๊บ แล้วตัวนี้ล่ะ มีอะไรใส่อีกไหมนี่ใส่ไว้ก่อนนะครับตัวละครผมยังน้อยอยู่นะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเสริมแกร่งตัวละครได้นะครับนี่อย่างเช่นตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับอย่างเช่นตรงนี้เราก็กดมาเสริมแกร่งได้นะครับทำให้เลเวลมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะก็กดเสริมแกร่งไปได้เลยนะครับเสียเงินไป หนึ่งพัน นี่ ฟึบ อ่าเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเลเวลมันเต็ม max เมื่อไหร่นะครับอย่างเงี้ยแบบเออไม่ใช่ดิ นี่นี่นี่โอเคเราต้องเข้าไปดูตรงอีกด้านหนึ่งนะครับสมมุติว่าเนี่ยมันเอ่อเลเวล max ทั้งสองตัวแล้วนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มเลเวลตัวละครขึ้นมาได้นะครับแล้วก็เพิ่มดาวตัวละครขึ้นมาได้นะครับผมทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราออกไปดูข้างหน้าดีกว่านะครับจะได้รู้แบบ โอเคกว่านี้นะครับผม ปึ๊บมาแล้วนี่มาดูตรงฮีโร่แล้วกันนะครับตัวนี้มันเลเวล max แล้วนะครับนี่กดเข้ามาตรงฮีโร่นะฮะแล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับมันจะมีบอกเห็นไหม level up นะครับก็กดเข้ามานี่ต้องใช้ตัวละครนะครับที่ดาวเท่ากันแล้วก็เลเวล max เหมือนกันนะครับกดใส่เข้าไปนะเพื่อที่จะอัพให้มันเป็นสามดาวขึ้นมานะครับมันก็จะเก่งขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้นะครับ มีการกระตุ้นด้วยนะ กระตุ้นก็ทำให้แบบว่ามันเก่งขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าต้องใช้วัตถุดิบตามนี้นะนะครับผม แล้วก็เงินในการกระตุ้นก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ยังจะมีระบบรูนด้วยนะนะครับผม แต่ว่าต้องรอการอัปเดตต่อไปนะครับของตัวเกม ตอนนี้มันยังไม่มีให้เราได้ใช้นะครับระบบนี้ มีการเช็คชงเช็คชื่อต่างๆนะครับผมนี่ฮะของรางวัลก็จะมีแจกนะครับ แล้วก็ พวก quest ต่างๆนะครับ นี่ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะครับ เพราะกดรับให้หมดนะ เมื่อเราแบบว่าทำอะไรสำเร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมมากดรับด้วยนะฮะ โหเพียบเลยว่ะ ยังไม่ได้รับเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยกุญแจมาเพียบเลยครับผม นี่ เออันนี้ด้วยฮะ รับไป โอ้โห เฮ้ยมีการ์ดมาด้วยว่ะ นี่ได้มาแล้ว ว้าว เพียบเลย โอเค กดรับครับผม นี่ เดี๋ยวจะไปเปิดดูนะว่าจะได้อะไรนะครับ <laughs> เออ เฮ้ย มีเพื่อนด้วยนะครับ อันนี้เป็นระบบเพื่อนนะฮะ ก็จะมีเพื่อนที่ add มา อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ เขา add มาหาเรา แล้วก็กดยอมรับได้ หรือจะไปเยี่ยมชมตัวละครของเพื่อนที่ add เรามาก็ได้นะฮะ แล้วก็มีเพื่อนที่แนะนำในตัวเกมที่มันแนะนำมาด้วยนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ไป add เขาได้นะครับ อืม อ่า ทีนี้มันจะมี dungeon ด้วยนะนะครับ ผมก็เข้ามาตรงนี้นะฮะ มี dungeon ให้เราลงนะครับ แต่ว่ามันก็จะปลดล็อกตามระดับเลเวล ซึ่งผมยังไปไม่ถึงนะ แล้วก็มีระบบ arena นี่ไปต่อสู้นะครับกับคนที่ เล่นอยู่ในเกมนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปต่อสู้ให้ดู ผมยังไม่ได้ลองสู้เลยนะครับ นี่ มันจะมีบัตรเข้า arena นะครับ วันหนึ่งสิบครั้งนั่นเองนะฮะ อ่ะ กดแข่งเข้าไปครับ ปึ๊บ เอาตัวละครตัวไหน เอาตัวหลักของผมนี่แหละนะครับ มีแค่นี้นะ อ่ะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนอ่ะ อ่า ตัวนี้แล้วกัน อ่ะ โอเค กดเข้าไป ใช้บัตรหนึ่งใบนะครับ เข้าไปต่อสู้ใน arena ผมไม่แน่ใจว่าผมจะชนะหรือเปล่านะฮะ <laughs> จัดไป นี่ กดด่วนหน่อยนะ ต่อสู้ให้มันเร็วขึ้นหน่อยนิดนึง นี่ เอาล่ะ ใครจะอยู่ ใครจะไปครับพี่น้อง โอ้โห ตัวละครผมเอามาตัวหนึ่งจะตายอยู่แล้ว เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ไปแล้ว อุ้ยอุ้ย โอ้โห โอ้โห เอาแล้วครับ เหลือสามสามเท่ากันฮะ ของผมดีกว่าว่ะ ตอนนี้ของผมดีกว่า เออ เรียบร้อย ไปแล้วครับ นี่มา โอ้โห ตัวนี้ โจมตีระยะไกล เอ้า เอ้า เอาตัวฮิวก่อนแล้วกันฮะ ตอนนี้ฮิวตัวเองชิบหายเลย เรียบร้อย โอเค เสร็จแน่ๆครับงานนี้ สวยครับผม เย้เรียบร้อยครับ ชนะไปในที่สุดนะฮะ นี่ครับ ก็จะได้คะแนนชื่อเสียงมานะครับ ซึ่งก็คะแนนชื่อเสียงตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไปแบบว่า ไปแลกของแลกของได้แล้วประมาณนี้นะนะครับ นี่มันจะมีพวกอันดับนะครับผมนี่ บอกไว้นะครับ แล้วก็มีรางวัลการตอบแทนอะไรแบบนี้นะครับ อันดับหนึ่ง สอง สามได้อะไร สี่ ห้า อะไรพวกนี้นะครับ ถึงอันดับที่เท่าไหร่ประมาณนี้เนาะ มันก็จะมีแจกให้กับเรานั่นเองนะครับผมอืม โอเคนะครับ อันนี้คือแบบว่า คร่าวๆนะครับในส่วนของตัวเกม แล้วก็มีอะไรอีก มี book ตรงนี้นะครับ book ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นหนังสือเนาะนะครับ หนังสือพวก แจ้งว่ามีตัวละครตัวอะไรบ้างนะครับในเกมนะครับ มีสายอะไรธาตุอะไรบ้างนะ ซึ่งเราสามารถที่จะมาดูได้นะครับ ตรงนี้นี่โอ้โหนี่ห้าดาวเป็นไง สุดยอดไปเลยนะครับ ความสามารถนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เลือดนี่เป็นหมื่นเลยนะเออนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็ quest ตรงนี้เข้ามาดูแล้วเนาะนะครับ รับของรับของ อันนี้เป็นระบบกิลด์นะครับผมก็ เป็นกิลด์ที่เราสามารถที่จะไปสมัครนะครับ อยู่กับคนที่สร้างไว้แล้วได้นะ หรือว่าเราจะสร้างเองก็ได้นะครับ โดยการใช้เงิน หนึ่งแสนนะฮะในการสร้างกิลด์ถามว่าจะมีคนเข้ามาอยู่กับเราไหม ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปชวนใครมานั่นเองนะครับ อืม อ่ะอันนี้ก็ระบบเพื่อนเนาะ แล้วก็ระบบร้านค้านะครับ ซึ่งก็จะมีของมาขายนะครับ เออ เยอะแยะมากมายนะครับ กดเข้ามาดูได้ ตอนเข้ามาเล่นตอนแรกมันจะมีแจกแบบว่าให้เราเปิดการ์ดอยู่นะครับผม อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดกันบ้างนะครับ ว่า เอ่อ ตรง quest ที่เราไปรับการ์ดมาเมื่อกี้เนี่ย ไปดูซิว่าเราจะเปิดได้ตัวละครตัวไหนกันบ้างนะครับ อ่ะ กดเข้ามาดูตรงนี้เลย โอเค นี่ฮะ เห็นไหม มันจะมีให้เราสุ่มอยู่นะครับ เออ มี เอ่อ สามถึงห้าดาวด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ หนึ่งถึงสาม ดาวกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ กดไป ชึบ เปิดเลยครับผม นี่ เอีย สองดาว โอเค จัดไปฮะ อืม เรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาสุ่มตรงนี้บ้างครับ สามถึงห้า ดาวนะครับ มีอยู่หนึ่งใบ จัดไป ปึ๊บ ป๊าบเข้าไป โอ้โห สามดาวอ่ะ ไม่เคยได้ห้าเลย <laughs> อันนี้เป็นธาตุมืดนะครับ เป็นดักกี้เป็ดน้อยนั่นเองนะครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วได้แล้วนะฮะ ตัวละครที่เราได้มาเมื่อกี้ นี่ มันก็จะอยู่ในนี้นะครับ ตรงฮีโร่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ที่ได้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะเป็นดักกี้ตรงนี้เนาะ นี่ ที่แน่ๆมันเก่งกว่าไอ้นี่อยู่แล้วนะครับ เราก็ เอ่อ เอาไปแทนได้นะครับผม เวลาไปต่อสู้นะครับ ด่านอื่นเนาะ โอเค ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเอ่อลองต่อสู้กันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้ดักกี้มาใหม่นะฮะอ่ะเดี๋ยวกดมารับ quest ก่อนนะครับ นี่โอเคเรียบร้อย จัดไปแล้วก็ไปที่การผจญภัยนะครับ นี่ด่านที่เจ็ดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาดักกี้ลงไปต่อสู้นะครับ ซึ่งเลเวลก็อาจจะแบบว่ายังน้อยอยู่นะนะครับ แต่ว่าเมื่อต่อสู้ผ่านด่านด่านนั้นแล้วนะครับ จะทำให้แบบว่าตัวละครนั้นมันแบบว่า level up ขึ้นมานะครับอ่ะเอาเจ้าตัวนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ดักกี้ลงมาแทนนี่โอเค สังเกตนะครับว่ามันจะเป็นแบบสาย support เหมือนกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมอลองดูซิว่ามันจะเป็นยังไงเนาะนะไปต่อสู้กดเข้าไปครับผมฟืบมาแล้วอ่ะอันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับ กดข้ามไปได้เลย ฟึบมาแล้วจ้าดักกี้โอ้นำหน้าเลยนะฮะ <laughs> ดูเลเวลสิครับ คนอื่นเขาไปยี่สิบกว่าแล้วตัวเองยังแค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นเองนะครับอืม โอเคได้อยู่ได้อยู่ นี่ ฟึบ จัดไปเลยดักกี้ โอ้โห ดูนะฮะว่าหลังจากที่ต่อสู้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเลเวลจะ up ขึ้นเท่าไหร่น่าจะ up หลายเลเวลอยู่เหมือนกันนะ โอ้จะแต่ว่า คือบอสมันค่อนข้างที่จะแบบเก่งใช้ได้เลยนะครับเลือดนี่แบบว่าโอ้โหดูดิ ไม่ลดเลยนะฮะเพิ่มขึ้นตลอดนะครับผมโอ้โหไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ดูดิโอ้แล้วผมจะต่อสู้เสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ลักกี้ลักกี้ เดี๋ยวนะ อ่าไปต่อสู้ตัวพวกนี้ก่อนดีกว่านะ เนี่ย เดี๋ยวก่อนต้องต้องบอกนะต้องบอกให้มาต่อสู้ตัวนี้แล้ว อ่ะจัดการกับพวกนี้ก่อนเร็ว จัดไป เอาให้มันตายก่อน อืม อืออือเดี๋ยวค่อยเอาหัวหน้าทีเดียวนะครับตอนนี้ จัดการมันจัดการมัน ใกล้ตายแล้วโอเค มาถึงตัวนี้บ้าง ต้องลุมนะต้องลุมต้องใช้การลุมนะผม นี่ อีกนิดเดียว เออ เออ โอ้โหโอ้โห โอเคเรียบร้อยฮะ อันนี้เป็นแค่ลูกน้อง ลูกกระจอกเท่านั้นนะครับผมธรรมดาธรรมดาอ่า นี่เลือดเริ่มลดแล้วเห็นไหมฮะเราจัดการไอตัวลูกน้องไปแล้วเมื่อกี้ ไม่งั้นนี่เมื่อไหร่จะตายก็ไม่รู้นะครับ อืมอีกนิดเดียว ไปแล้วไปแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ตายแล้วฮะ เย้ เสร็จสิ้นครับผม นี่ วู้ฮู้ โอเค นี่ดักกี้ฮะ อัพไปหลายเลเวลเลยนะครับ แล้วก็ได้รับคริสตัลสามอันจากการถึงเลเวลสูงสุด อ่า อีเดล level up แล้วนะครับ เรียบร้อยนี่ ตอนนี้ max แล้วนะครับผม เลเวล อ่ะ อันนี้ก็รับของรางวัลนะครับ ตรง quest นะ มันมาแจ้งเฉยๆนะครับ แล้วก็ได้ไอเทมมาด้วยนะ โอเค ออกไปที่ล็อบบี้เลยแล้วกันนะครับ ฟืบ โอเค มาดูที่ เอ่อ ฮีโร่ของเราดีกว่านะครับ เมื่อกี้ ดักกี้ ใส่ ใส่ตรง เอ่อ อุปกรณ์กับดักกี้ดีกว่านะฮะ มีอะไรบ้างวะ นี่ อันนี้ นี้ สร้อยคอ สร้อยคอ ใส่ไปเลย ดักกี้ ดักกี้ แหวนด้วยนะครับ ฟึบ เรียบร้อย โอเค นี่ เฮ้ย มีของมาแจกด้วยนะฮะ อ่า คริสตัล โอเค เรียบร้อย ก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการเล่นเกมเกมนี้นะครับ ก็มา เอามาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ ว่ารูปแบบตัวเกมเป็นแบบไหน ใครที่อยากจะโหลดก็ลิงก์โหลดใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีทุกคนครับผม